โดยองค์การนะครับด้านการเงินระหว่างประเทศนะฮะออกมาให้ความช่วยเหลือทางการเงินกับประเทศต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
ที่รับผลกระทบจากโควิด -19 นะฮะอันนี้เราพูดถึงพวก
ครับ
IMF นะครับพวก ADB ที่
ครับ ครับ
ให้เงินช่วยเงินกู้เนี่ยนะฮะดูตรง
ธนาคารโลก
ครับ
นี้ก่อนว่าทำยังไง IMF นะครับประกาศพร้อมปล่อยสินเชื่อฉุกเฉินนะครับ
ครับ
50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ
ครับ
1.6 ล้านล้านบาทนะครับเพื่อช่วยเหลือประเทศยากจน และประเทศที่มีรายได้ปานกลางนะฮะเพื่อป้องกันและรับมือการแพร่ระบาดของโควิด
ฮะ
-19 ส่วนธนาคารโลกนะครับประกาศใช้งบประมาณ
ครับ
12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวประมาณ 3.7 แสนล้านบาทเพื่อช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนารับมือกับเศรษฐกิจที่ถูกกระทบจากโควิดนะฮะอันนี้จะเน้นไปที่การพัฒนาระบบสาธารณสุขนะฮะ
ครับส่วนธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียฮะหรือ
ครับ
ADB เนี่ยอนุมัติเงินเบื้องต้นจำนวน2ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียและแปซิฟิก สกัดการแพร่ของเชื้อไวรัสโควิด -19 นี่นะฮะรวมทั้งส่งเสริมการเข้มแข็งไอ้ความเข้มแข็งในการรับมือกับไวรัสและโรคติดต่ออื่นๆ
นะฮะน่าสนใจนะครับ
อันนี้พูดง่ายว่ายังจำกัดอยู่แค่ไวรัส
ยังจำกัดอยู่ในไวรัสแต่ ADB ยังสนับสนุนเงินกู้จำนวน130ล้านหยวนนะฮะหรือ
ครับ ครับ
18.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับบริษัท Joytown Pharmaceutical จำกัดนะครับบริษัทผู้จัดจำหน่ายสินค้าเภสัชภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่อู่ฮั่นเพื่อระดับประสิทธิภาพของบริษัทในการจัดการอุปกรณ์นะครับจำเป็นสำหรับการป้องกันการแพร่ระบาดคือไปที่
ครับ
เขาเรียกว่าปลายเหตุเลยล่ะว่ามันจำเป็นจะต้องหายาแล้วก็หาเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆในการแก้ปัญหาให้เร่งผลิตออกมานะฮะ
ครับ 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 ครับทีนี้ในข่าวเขาบอกต่ออย่างนี้นะครับว่าหากนับเฉพาะเม็ดเงินที่องค์กรการเงินระหว่างประเทศประกาศให้ความช่วยเหลือเพื่อลดผลกระทบโควิด -19 เนี่ยนะครับมันคิดเป็นเม็ดเงินประมาณ 62,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ2ล้านล้านบาททีนี้มันเทียบกับอะไรได้อาจารย์วิโรจน์เวลาผมอ่านข่าวแบบนี้
นะฮะ หมายถึงอะไรมันไม่เยอะฮะอันนี้พูดตรง
คือ มันเยอะไหม
ไม่เยอะฮะ
ไม่เยอะฮะไม่เยอะ
ไม่เยอะใช่ไหมคือเห็นตัวเลขเฉยๆ
ไม่เยอะฮะ ใช่
ตัวเลขเฉยๆแล้วก็
ถ้าเห็นตัวเลข
คือถ้าจาก ข้อมูลจาก ADB บอกว่าเศรษฐกิจโลกจะได้รับผลกระทบเท่าไหร่กรณีน้อยเนี่ยอยู่ที่10ล้านล้าน
ครับ ครับ
ฮะ
บาททั่วโลกนะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ประมาณ 20%
20% ของผลกระทบ
ครับ
ของความเสียหาย
นะฮะ
อ่ะ
อย่างไรก็ดีนะครับมันยังนอกเหนือจากมาตรการของการระหว่างประเทศต่างๆอย่างน้อยก็เอาละถ้าคุณไม่มีเงินยังไปหาที่กงที่กู้ได้เนี่ยนะฮะแต่ประเทศอื่นๆเนี่ยทำอย่างไรนะครับอย่างเช่นสหรัฐยุโรปนะฮะ
ครับ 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 ครับ
นอกจากประเทศต่างๆอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกานะฮะพบผู้ติดเชื้อในรัฐต่างๆมากทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
ครับ ครับ
ประกาศตั้งกองทุนเพื่อสู้กับการระบาดของไวรัสครั้งนี้
ครับ
ด้วยงบประมาณสูงถึง 2,500 ล้านดอลลาร์และประกาศแจกเงินชาวอเมริกันครอบครัวละ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 32,000 บาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ
ครับ
อันนี้คือช่วยประชาชนโดยตรงก่อนนะครับส่วนที่2นะฮะธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก็ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายแบบฉุกเฉินลง
ครับ
0.5% หวังผลกระทบว่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในช่วงที่เกิดการระบาดของไวรัสโควิด
ครับ
ครับแล้วก็วันที่
-19 นะฮะ
11 มีนาคมที่ผ่านมาถ้าจำกันได้เนี่ย
ครับ
ครับ
คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือ FOMC ของอเมริกานะฮะก็จัดประชุมฉุกเฉินนัดพิเศษเป็นครั้งที่2นะครับเฉพาะในเดือนนี้นะฮะ
ครับ
นะฮะ
ครั้งที่ 2 โดยเฟดเนี่ยได้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีก
ครับ
1.0 จาก 1.0 ถึง 1.25 สู่ระดับ 0.00 ถึง 0.25
โอ้โห นะฮะ นอกจากนั้นนะครับเฟดก็ประกาศซื้อพันธบัตรนะครับตามมาตรการผ่อนปลน
ครับ ครับ
คลายเชิงปริมาณหรือ QE นะฮะเพิ่มอีก
ครับ
700,000 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับระบบเศรษฐกิจและลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอเมริกาคือเทเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจนะครับเป็นหลักอันนี้มีมาตรการอีกอันหนึ่งซึ่งบอกไว้เหมือนกันแต่ยังไม่ทำ
ครับ
ครับ
รออยู่เนี่ยก็คือการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ตลาดหุ้น
อืม
ครับ
มหาศาลเลยเข้าใจว่า 1.5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐมั้งตอนที่ดูตัวเลขอยู่
ครับ
อืม
สูงมากนะครับส่วนธนาคารกลางอังกฤษนะฮะเมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมาก็ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง
ครับ ครับ
0.5% นะครับซึ่งเป็นการปรับอัตราดอกเบี้ยนอกรอบของการประชุมนะฮะเพื่อลดแรงกดดันของตลาดจากการระบาดของโควิด
ครับ ครับ
อิตาลีนะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อนะครับและเสียชีวิตจากไวรัสมากที่สุดในยุโรปนะฮะเมื่อวันที่ 16 รัฐบาลอิตาลีก็ออกพระราชกฤษฎีกาตั้งงบประมาณฉุกเฉินราว 2.5 หมื่นล้านยูโรนะครับหรือราว 9 แสนล้านบาทเพื่อเยียวยานะครับผลกระทบทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะเมื่อต้องใช้มาตรการปิดเมืองเพื่อสกัดการระบาดของไวรัสดังกล่าวนะฮะซึ่งอีกด้านหนึ่งก็ทำให้เศรษฐกิจของประเทศ ประสบสภาวะชะลอตัว
ครับมาตกลงมันดีหรือไม่ดี
นะฮะ ก็เขาก็ทำเท่าที่เขาทำได้ฮะมันจำเป็นไงพี่ถ้าพี่ปิดเมืองเสร็จ
ครับ ก็ต้องเอาเงินลง
พี่ก็ต้องเอาเงินไปช่วยเหลือคนไงฮะ
ที่เขาช่วยยังไงเราก็ไม่รู้
ด้วยระบบสาธารณสุข
อ่า
นะฮะ
เขาช่วยยังไงได้บ้าง
ก็คงจะเข้าสู่ไอ้ระบบสวัสดิการสังคมที่เขามีอยู่แล้วเอาเงินไปช่วยตรงนั้น
อ่า ครับ
นะฮะ
อืม
นะครับอันนี้เขาก็มีต่อนะครับมาตรการเร่งด่วนของเขาที่มีผลทันทีหลังจากการประกาศพระราชกฤษฎีกาเนี่ยก็คือตั้งงบประมาณไว้ 3.5 พันล้านยูโรหรือ 1.26 แสนล้านบาทเพื่อช่วยเหลือด้านสุขภาพอีก 10,000 ล้านยูโรหรือ 3.6 แสนล้านบาทเนี่ยช่วยครัวเรือนและแรงงานอาทิทำอะไรบ้างเช่นขยายวันลาของพ่อแม่ผู้ปกครองช่วยค่าใช้จ่ายในการจ้างพี่เลี้ยงเด็ก
อืม อืม
ยับยั้งการเลิกจ้างพนักงานนะเห็นไหม
อ่าฮะนี่ไง
มีผลย้อนหลังด้วยนะตั้งแต่วันที่ 23 กุมภานะครับโรแบร์โต
ฮะ
กัลเทียรีนะครับรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจอิตาลีเนี่ยประกาศว่าจะต้องไม่มีใครตกงานเพราะโควิด -19 คร
เห็นไหมตรงประเด็นไหมผมว่าตรงประเด็นตัรงประเด็นมากๆนะฮะในการอัดฉีด
บ เขาชัดเจนเขาชัดเจน